ไทยแลนด์คุณเจอแน่ คอมเมนต์เวียดนามมั่นใจอีกแล้วนะครับ หลังเส้นทางสู่เนชั่นลีกของเวียดนามมันจะอยู่อีกไม่ไกลนัก เราก็ต้องพยายามหนักอีก สองถึงสาม ปีในวันข้างหน้า เพื่อเราจะได้ลุยเนชั่นลีกในอนาคต เพื่อจะตามรอยไทยต่อไปนะครับ เวียดนามนะสุดมั่นใจ ปีนี้ร่างทองเอาชนะไทยได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องสตาร์ทคอมเมนต์อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกัน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา ตั้งแต่ FIVB มีการเปลี่ยนกฎเพิ่มคะแนนในรายการต่างๆ ให้มากขึ้นนะครับ รวมรายการระดับทวีปด้วย การแข่งขันระดับ ซีวีลีก การแข่งขัน เอ วี ซี Nation Cup สองพันยี่สิบห้า จะถูกนำรวมไปอยู่ในระบบการให้คะแนนระดับ ranking ระดับโลกทำให้วอลเลย์บอลเวียดนามแล้วก็แฟนๆเวียดนามยิ้มแฉ่งกันเลยนะครับ ว่าต้องมีการปรับปรุงอันดับของเรานะให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ยิ่งรายการระดับ ซีวีลีกแล้วก็รายการ เอ วี ซี Nation ครับ ยิ่งต้องกอบโกยมากขึ้นไปอีก เราน่าจะคว้าแชมป์ เอ วี ซี Nation Cup ได้อย่างแน่นอน โดยแฟนๆเวียดนามบางคนเขามีการตั้งโพสต์ตั้งคำถามอย่างจริงจังเลยนะครับ ว่าเวียดนามที่จะไปลุยเนชั่นลีกในอนาคต โดยมีการตั้งโพสต์ไว้ว่า ในปัจจุบันนี้ FIVB ให้ความสำคัญรายการระดับเล็กหรือว่ารายการระดับทวีปมากขึ้น จึงมีการปรับค่าสัมประสิทธิ์ในรายการระดับทวีป แม้แต่รายการซีวีลีกก็ยังมีค่าสัมประสิทธิ์อยู่เลย คะแนนของเวียดนามในการแข่งในรายการรอบแบ่งกลุ่มของ เอ วี ซี Nation Cup สองพันยี่สิบห้า FIVB ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับรายการนี้เช่นกัน หากเราเก็บผลงานที่ดีที่สุดในแต่ละแมตช์ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ เวียดนามก็จะมีโอกาสเก็บมากกว่า สามสิบ คะแนน รวมทั้งหกแมตช์ในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยถ้าเกิดถึงรอบชิงนะครับ จนจะสามารถขึ้นไปอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก โดยจะมีคะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คะแนน โดยมันจะมีโอกาสที่ดีในการเข้าร่วมเนชั่นลีก โดยอันดับที่ สิบแปด ของโลกมีคะแนน หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน แฟนเวียดนามบางคนนะครับ สุดมั่นใจเลยว่าตัวเองน่ะดีพอที่ไปร่วมเนชั่นลีกได้สบาย ถ้าเกิดเก็บคะแนนไปอย่างนี้สัก สองถึงสาม ปี ในอนาคตน่ะเราไปร่วมเนชั่นลีกได้อย่างแน่นอน เอาละครับทุกท่านไม่เป็นการเสียเวลาในการรับฟังเราไปฟังมุมมองชาวเวียดนามกันครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรกครับ ฉันนะโคตรหวังเลยตั้งแต่มีชีวิตมานานเวียดนามน่ะฉันอยากเห็นเวียดนามไปรายการเนชั่นลีกสักครั้งหนึ่งในชีวิต คอมเมนต์คนต่อมาครับ เวียดนามของเราน่ะต้องเจอทีมที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ อย่างเช่นไทย รายการระดับเอเชียของเราน่ะมันเป็นแค่ทางผ่านของเราเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ท่านถัดมาครับซีวีลีกปีนี้นะ เราแข่งกับไทยสองนัด ถือว่ามันเป็นเรื่องดีเลยซีเกมของเราน่ะคงไม่นับคะแนน แต่เราหวังเหรียญทองเช่นกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าสองแมตช์ที่เราเจอไทยในรายการซีวีลีกเราน่ะจะเอาแต้มมาให้ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมนะพูดเลยว่าไทยน่ะกำลังเข้าร่วมรายการเนชั่นลีกเสร็จมาหมาดๆแล้วไทยน่ะก็จะมาร่วมในการซีวีลีกพวกเขาน่ะก็จะเสร็จเวียดนามแน่นอน คอมเมนต์คนต่อมาครับ พวกเราน่ะต้องเอาชนะให้หมดทุกรายการ แล้วต้องสะสมคะแนนให้มากที่สุด ในรายการซีวีลีกนี้ฉันน่ะหวังมากที่สุดเลย จากนั้นนะเป้าหมายของเรานะก็จะติดอันดับ ยี่สิบ แรกของโลก แล้วเราก็จะมีโอกาสร่วมเป็นเนชั่นลีกในอนาคตในอีก สอง ปีข้างหน้า คอมเมนต์เวียดนามต่อมาครับ หากเราเพิ่มอันดับมากขึ้น ถ้าเกิดเราแพ้นะเราก็โดนลบเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเราแพ้ไทยเราก็โดนหัก สี่ถึงห้า คะแนนเช่นกัน ไม่ต้องพูดถึงว่าปีหน้าเราจะไปร่วมเนชั่นลีกหรือเปล่า เรานะเอาปีนี้ให้รอดกันเถอะ ในวอลเลย์บอลโลกนะเรานะจะโดนหักคะแนนออกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย คอมเมนต์ถัดมาครับ รายการซีเกมในครั้งนี้เขานะไม่นับคะแนน ถ้าเกิดมีการนับคะแนน ผมนะรู้เลยว่าเวียดนามนะจะเอาชนะไทยได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดไม่มีการนับคะแนน ถ้าเกิดสมมติเราเอาชนะไทยได้ พวกเรานะก็เหมือนได้โบนัสมากมายเลย ก่อนเราจะไปรายการชิงแชมป์โลก เรานะคงเอาชนะเคนยาได้สบาย ก็พอทดแทนคะแนนที่เราเสียไปอีกสองทีมให้กับโปแลนด์กับเยอรมันได้ คอมเมนต์ของคนถัดไปครับ เรานะเปิดกว้างเลย ถ้าเกิดเราชนะไทยได้สักครั้งหนึ่งนะ ไทยนะก็จะเป็นของกินเล่นเราในอนาคต คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่า แต่ไทยนี่มันมีโค้ชออสนะ เราน่ะเสร็จแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้าเกิดเราได้คะแนนจากไทยนะ รับรองว่าเราน่ะจะมีฟอร์มระเบิดในตอนนั้นแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับ ซีเกมปีนี้ความหวังของเราน่ะมันก็คือเหรียญทองซีเกมเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาครับ หวังว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่ดีที่เราน่ะจะเอาชนะสามต่อศูนย์เซต พวกเราน่ะอย่าเพิ่งเพิกเฉยในการเสียเซตใดๆเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ การชิงแชมป์เอเชียในปีหน้า ฉันน่ะอยากแก้แค้นญี่ปุ่นและอยากแก้แค้นไทยในนัดเดียว เราน่ะจะหวังอันดับที่ ยี่สิบ ของโลกในทันที แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อกับคอมเมนต์ด้านบนด้วยว่า วอลเลย์บอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ชุดสำรอง เราน่ะก็ยังแพ้เลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ถ้าเกิดซีวีลีกมีการคำนวณแต้มอย่างนี้นะ ไทยน่ะรับรองว่าไทยน่ะจะชนะ สามศูนย์ แน่นอน เพื่อจะไปโอลิมปิก คอมเมนต์ถัดมาครับ แม้ว่าในปีนี้ไทยจะอยู่อันดับสูงก็ตาม ดังนั้นถ้าเกิดเอาชนะทีมอันดับต่ำๆอย่างเช่นเวียดนาม พวกเขานะก็ไม่ได้คะแนนมากนัก ในการไปซีวีลีกนะมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมันไปโอลิมปิกนะมันคงเป็นเรื่องยาก คอมเมนต์ถัดมาครับได้กล่าวว่าการไปโอลิมปิกมันต้องมี สิบสอง ทีม คุณนะถ้าเกิดเพิ่มคะแนนโดยการเอาชนะทีมอันดับสูงนะมันก็ได้ไป แต่ถ้าเกิดเราไปดูอันดับคะแนนของไทย ไทยนะอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก แต่ห่างอันดับที่ สิบสอง ของโลกนะมันค่อนข้างมาก คอมเมนต์คนต่อมาครับ การคำนวณค่าสัมประสิทธิ์ปีนี้นะมันดีเหลือเกิน เวียดนามจะลุยไปข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมาครับ แต่การแพ้มันก็น่าเจ็บปวดเช่นกัน แต่การคำนวณค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆ ในรูปแบบคะแนนใหม่นะ ทีมที่แข็งแกร่งกว่าในระดับทวีปนะก็คงไม่กล้าเอาเยาวชนมาอีกต่อไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เราน่ะต้องเอาชนะ สามศูนย์ทุกแมตช์เพื่อไปรายการเนชั่นลีกในอนาคตมันอยู่ไม่ไกลนัก แต่สิ่งที่สำคัญคือพวกเราน่ะจะเอาชนะ สามต่อศูนย์ เซตทุกนัดเลยไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ คาซัคสถานก็เป็นผู้ชนะเช่นกัน ในแต่ละกลุ่มมันมี หก ทีม ถ้าเกิดทีมไหนทีมหนึ่งเอาชนะ ห้า นัดรวดนะ คาซัคสถานก็จะมีคะแนนมากกว่าเวียดนาม หวังว่าฟิลิปปินส์กับคาซัคสถานจะฝีมือสูสีกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ สาวคาซัคสถานนี่ถ้าเกิดไปสโมสรนี่มันค่อนข้างเก่งเลยนะ แต่พอคาซัคสถานมารวมทีมชาตินะ พวกเธอน่ะเล่นโคตรช้าเลย ลองดูซิพวกเขาน่ะยังสูสีกับฟิลิปปินส์กับอินโดอยู่เลย คอมเมนต์เวียดนามถัดมาครับ เวียดนามก็มีเจนใหม่ที่เก่งด้วยนะ บวกกับรุ่นใหม่อีกด้วย ถ้าเกิดพวกเราพยายามอีก สองถึงสาม ปีในวันข้างหน้า เราน่ะก็จะไปร่วมเนชั่นลีกได้สบาย คอมเมนต์ถัดมาครับ ในตอนนี้นะทัวร์นาเมนต์ในระดับทวีป ถ้าเกิดใครเป็นแชมป์พวกเขานะก็จะไปลุยโอลิมปิก คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันคิดว่าถ้าเกิดเอาชนะ สามต่อศูนย์ เซตในรายการระดับนี้นะเนชั่นลีกเนี่ยก็คงอยู่ไม่ไกลนัก คอมเมนต์ถัดมาครับ หลายๆ คนบอกว่าอีก สองถึงสาม ปีนะเราก็จะเล่นดีขึ้น แต่ในตอนนี้มันคงไม่ใช่หรอกที่จะไปร่วมเนชั่นลีก คอมเมนต์ถัดมาครับ เวียดนามเรานะ่ะอยู่กลุ่มที่ง่ายเลยในรายการ เอ วี ซี Nation ครับ พวกเราน่ะก็จะเก็บแต้มไปเรื่อยๆ นี่แหละมันถือว่าเป็นเรื่องดี คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าเกิดพลาดเนชั่นลีกปีนี้ก็ไม่เป็นไร แต่พอมันมีแต้มในรายการต่างๆ นะ พวกเรานั้นก็มีความหวังมากขึ้น คอมเมนต์ของคนถัดไปครับ หลังจากที่ เอฟ ไอ วี บี มีการปรับค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆ เกาหลีนะก็คงกลัวจะแย่อยู่แล้ว ถ้าเกิดตกชั้นมา พวกเขานะก็คงไม่ไปเนชั่นลีกอย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับ มันจะดีกว่านี้นะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะเวียดนามของเรานะโคตรเบื่อเลย แค่รายการระดับโลกที่เราไปนะก็ถูกยกเลิกเสียแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ มันจะมีคลื่นลูกใหม่สองรายการเลย คือเวียดนามน่ะก็ต้องได้กำไรพอสมควร เพราะว่ารายการของเวียดนามแต่ละรายการน่ะมันมีค่าสัมประสิทธิ์ที่โคตรดีเลย เวียดนามจากที่แรกอยู่อันดับที่ สามสิบ ของโลกนะ ถ้าเกิดแพ้ทีมอันดับต่ำๆของเราน่ะก็คงถูกหักมากเช่นกัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าไทยน่ะจะกินเวียดนามง่ายๆหรอก เขาน่ะก็จะทำอันดับที่ดีที่สุดเพื่อไปเนชั่นลีกต่อไป แล้วรวมถึงโอลิมปิกด้วย เพราะว่าไทยน่ะเขามีความหวังไว้สูงสุดเลยนะ ว่าจะไปโอลิมปิก แต่ไทยนั้นก็ต้องอยู่แปดอันดับแรกของเนชั่นลีกก่อน ถ้าเกิดอยู่ไม่ได้ก็อยู่อันดับที่ สิบ ของโลก จึงจะมีโอกาสไปร่วมโอลิมปิกได้ในอนาคต พวกเขานะก็ต้องอยู่อันดับที่สูงก่อนไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาครับ โอกาสในการทำคะแนนของเวียดนามมันมาถึงแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ เวียดนามน่ะก็ต้องรักษามาตรฐานอันดับของตัวเองให้ได้ ทุกเซตของเราน่ะก็มีความหมายเช่นกัน ถ้าเกิดเราแพ้เซตใดเซตหนึ่งนะ เราก็จะเสียคะแนนไม่มากก็น้อย ไม่เพียงเท่านั้นนะ ในแต่ละนัดนะเราต้องมุ่งมั่นในการเอาเซตให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ หากเวียดนามจะไปเนชั่นลีกนะ พวกเราเนี่ยก็ต้องเก็บคะแนนให้มากที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ โดยทั่วไปแล้วสาวเวียดนามของเราน่ะก็ต้องพยายามสะสมคะแนนในอันดับ เอฟ ไอ วี บี ให้ได้ แม้ว่าจะช้าก็ตาม แต่ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆของเวียดนามในปีนี้มันโคตรมากเลย สาวเวียดนามน่ะต้องมีสมาธิที่สูงในแต่ละนัด พวกเราน่ะจะมุ่งมั่นเพื่อชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในขณะเดียวกันเวียดนามในปีนี้เราน่ะก็จะไปเล่นในการระดับโลกต่อไปเรื่อยๆ คอมเมนต์เวียดนามถัดมาครับได้กล่าวว่า โอ้ มันจริงหรือเปล่าเนี่ย วอลเลย์บอลระดับเอเชีย สาม อันดับแรกนะคงได้ไปรายการระดับโลกแล้ว เวียดนามนะก็ยังเป็น top สี่อยู่นะ เสียดายที่เวียดนามนะอยู่อันดับที่ สามสิบสอง ของโลก เวียดนามนะได้ไปรายการระดับโลกก็เพราะไทย เพราะไทยนะเป็นเจ้าภาพ คอมเมนต์ถัดมาครับ เรานะต้องอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกให้ได้ พวกเรานะจะอยู่อันดับนี้ถาวร คอมเมนต์ถัดมาครับ มันคงถึงเวลาแล้วสินะที่เวียดนามนะจะเฉิดฉายระดับโลก แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวเวียดนาม โค้ชของเรานี่ถ้าเกิดไม่มีคิดอะไรมากนะ นี่แหละมันคือโอกาสที่สะสมคะแนน ดังนั้นคุณเนี่ยก็ต้องวางแผนให้ดีหน่อยนะ ให้รอบคอบด้วย จบนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากชาวเวียดนามมั่นใจกันแล้วนะครับ ว่าตัวเองดีพอที่ไปร่วมเนชั่นลีกขอสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ เพราะว่าปีนี้รายการของเวียดนามนำมาโคตรเยอะเลย ที่จะสะสมคะแนนไปเรื่อยเพื่อลุยเนชั่นลีกในอนาคตต่อไป ชาวเวียดนามมั่นใจว่าขอเวลาอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า เวียดนามจะไปเนชั่นลีกได้แน่นอน แถมยังหวังอีกนะครับว่าไทยน่ะจะคงเป็นบันไดให้กับเวียดนาม เพราะเวียดนามน่ะจะคว้าหมดทุกรางวัลเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน